ประการเคเบิลทีวีและ MSS Network ร่วมกับอารมณ์ดีทีวีออนไลน์เสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการจอมปราชญ์จอมโปรเจกต์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เป็นซีรีส์ใหม่ครับ เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของชัดๆ เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ กับอาจารย์วโรชาจันทโชติสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นปราชญ์ชาวบ้านเป็นปราชญ์เกษตรนะครับ
ครับ
อยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
ครับ
ครับ อาจารย์ก็มีความคิดเห็นมีอะไรเยอะแยะ คนในวิเศษชัยชาญก็รู้จักว่าท่านผู้นี้แหละครับ คือผู้ที่นำเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดต่างๆ โดยเฉพาะที่บ้านของท่านเป็นสวนวโรชาใช่ไหมฮะก็จัดได้ตามใจชอบตามฝันเลยครับ
ใช่ฮะ
ผมเข้ามานี่มีแต่พืชผักอะไรต่างๆเต็มไปหมด
<laughs>
<laughs> ก็ต้องถามว่า ถ้าเกิดสมมุติผมอยากจะเริ่มต้นนะอาจารย์นะฮะ
ฮะ
ว่าเราจะมีวิธีการยังไง ในการที่เราจะ เราทำเกษตร
ฮะ
ซึ่งมันเหมาะพอเพียงสำหรับครอบครัวเราเพราะเดี๋ยวนี้ของมันแพง ไปซื้อผักตามตลาดอาจารย์แพงมาก แต่ละอย่างนี่แหมโกรธเลย แม่ค้าคิดเงินมาตกใจ <laughs> เราทำปลูกเองดีกว่า
ฮะ
นะทำได้ไหมครับอาจารย์
ได้ฮะผมก็จะให้แง่คิดไปว่าปลูกของที่ต้องกินต้องใช้แล้วค่อยๆริเริ่มไปแล้วค่อยขยายไปขยายไปที่นี้สมมุติว่าพื้นที่อันน้อยนิดจะเห็นได้จากหลังภาพนะ
ครับ ครับ
สองงานถ้าสองงานถามว่า คุณปลูกสิ่งที่ต้องการก่อน สิ่งที่ต้องการก็คือ เครื่องส้มตำประกอบด้วยอะไรบ้างเครื่องต้มยำผมพูดบ่อยมากประกอบด้วย
ทำไมต้องคิดถึงส้มตำกับต้มยำ
มันเป็นของที่ <laughs> เขาเรียกอะไรอะบริโภคง่ายค่าใช้จ่ายเล็กน้อย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ปลูกได้เองอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เนี่ยฮะมันเป็น ถ้าพูดเหมือน demand supply อ่ะเราไม่ต้องไปอะไรที่ ใช้เงินให้มากมายอะไรอย่างเงี้ยกินอยู่กินใช้ในครัวเรือน
ครับ
พอที่เหลือก็อย่างคำพูดของพระองค์ท่านอ่ะแล้วค่อยไปขายและแจกจ่ายกันไปกับญาติพี่น้อง
ครับ
อันเนี้ยชัดเจนมากตอนเนี้ย ยิ่งกว่าชัดเจนอีกเพราะว่าอะไรอ่ะเพื่อนฝูงผม <laughs> 80กว่าคนอย่างที่ เทปต่างๆที่ ลุงเกษตรนำเสนอไปนะ
ครับ
ตอนนี้กลับมาบ้านแล้วประมาณ40กว่าคนพอ40กว่าคนปุ๊บก็ต้องวิ่งมาหาผมแล้วเฮ้ยปลูกอะไรดีวะ
เดี๋ยวก่อนเขากลับบ้านเพราะอะไรฮะเมียไล่หรือยังไงกลับให้กลับมา
ไม่ใช่ รุ่นผมตอนนี้มัน50กว่าแล้ว
ใช่ครับครับ
หนึ่งถ้าอยู่โรงงานโดนไล่ออก
โอ้จริงจริงครับจริง
นะตอนนี้ ไม่ใช่ไล่ออกเชิญให้ออก
ใช่ไหม
ดีหน่อย <laughs> ดีหน่อยเชิญให้ออก
ใช่
นะส่วนราชการก็ซึ่งดำรงไว้ก็มีอยู่ประมาณ10กว่าคน
ก็
นะ
หรือไม่งั้นเขาก็อาจจะเกษียณก่อนล่วงหน้านะฮะ early
ไม่ฮะ 10กว่าคนเนี่ยก็ต้องอาศัยผมอยู่ดีอ่ะในที่นี้
อ๋อหมายความออกมาใช่ไหมฮะเวลาออกมาแล้ว
ไม่ใช่ยังไม่ออกเลย
ก็ต้องอาศัย
ขับรถมาผ่านมาเฮ้ยมึงมีกล้วยกินไหมเฮ้ยมึงมีฟักกินไหมมีอะไรกูจะเอาไปไหนเอากลับไปกินกรุงเทพ
แนวคิด เพราะอะไร เพราะอะไร โธ่ โอ้โหมันแพงนะมันแพงซะจนกระทั่งต้องขับมาคุยกันมาอะไร
ใช่ ใช่ นะก็อย่างน้อยก็ได้มาพูดคุยกันปรึกษาหารือกัน
อืม ครับ
ในที่นี้ก็บอกเอ้ยมึงอายุเท่านี้แล้วนะอันนี้พูดภาษาชาวบ้านนะฮะ
<chuckles> คุยกันสบายๆครับ
เฮ้ยอายุมึงเท่านี้แล้วนะ แล้วถามว่ามึงปลดเกษียณมาแล้วมึงมาทำเนี่ยแล้วผักเนี่ย มึงปลูกยังทดลองหรือยัง
โอ้โห โอ้โห
ทำหรือยังแต่ถ้าไม่ทำไม่อะไรพอปลดเกษียณมากูบอกว่าหมวกมึงก็ไม่ใส่
อืม อืม
จอบมึงก็โยนทิ้งแน่นอน
อืมจริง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 
เครื่องมือทำมาหากิน
มันไม่ทันนะมันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
นี่ผมจะเล่าให้อาจารย์ฟังสักนิดขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อนที่ผมรู้จักท่านหนึ่งนะครับเขาไปมีแฟนอยู่ต่างจังหวัด
ฮะ
เพิ่งมีประมาณสัก
ครับ
3-4 ปีที่แล้วเนี่ย
ฮะ
แล้วเขาก็ไปบ้านแฟนเขาแล้วมีพื้นที่ว่างอยู่เขาก็เลยปลูกอะไรเล็กๆน้อยๆเล่นๆปลูกเล่นๆเล่นๆไม่หวังว่ามันจะดีหรอกมันก็รดน้ำผ่านๆไปดูอีกทีนึงมันออกลูกแล้วผลผลิตมันออกแล้วคือบอกเวลามันผ่านเร็วอย่างผมนี่ใครให้อะไรมาผมไม่เอาผมบอกเวลามันอีกนานปี2 ปีก็จะได้กินไม่เอาอะใครอยากได้เอาไปเดี๋ยวนี้เพื่อนที่ผมเอาใจจากผมเนี่ยเขามีขนุนกินมีมะม่วงมีอะไรเพราะฉะนั้นอย่าคิดเรื่องเวลานะเวลามันแป๊บเดียว
ฟังผมไว้นะฮะฟังไว้เลยนะฮะ ตอนนี้คุณติดไฟแนนซ์อยู่คุณติดธนาคารอยู่ น้ำในคูคลองมันไหลแล้วไหลไปทุกวี่ทุกวันมันไม่มีไหลกลับ
อืม
ดอกเบี้ยเสาร์อาทิตย์วันขัตฤกษ์มันไม่หยุด
อืมอืม อืม ไม่หยุดเลย
<laughs> ไม่หยุด
อืม
ตอนนี้เกษตรกรเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าแต่ดั้งแต่เดิมเขาไม่ได้คาดหวังอะไรก็คือต้องการกิจการใหญ่ที่ใหญ่โต
ครับ อืม
ก็พึ่งแบงก์อย่างเดียวเพื่อเอามาสานต่อให้มันใช่สานต่อให้มันใหญ่โตอะไรใหญ่โต
โอ้โห ลงทุน ครับ
นะตอนนี้ หวนคำนึงคิดไปนิดนึง
ครับ
เริ่มต้นจากคำว่าพอเพียง
ครับ
หรือทฤษฎีใหม่ของพ่ออยู่หัวองค์รอท่านให้คิดไว้และประจักษ์ไว้ในที่นี้จำไว้ในหัวสมองจากผม <laughs> สวนวโรชา
ครับ
ปัญหาที่ตามมาก็คือจะเล็กน้อยเพราะว่ามันบั่นทอนได้ตอนนี้ผมมีลูกอยู่
อืม
3-4 คน
ครับ
ผมต้องส่งอาหารเข้ากรุงเทพ ส่งผักส่งปลาเค็มส่งอะไรทุกอย่างเข้ากรุงเทพพอส่งเข้าไปปุ๊บพยายามทุกอย่างเพื่อให้ลูกเนี่ยปรุงอาหารเอง
อืม อืม
อย่าไปซื้อกิน
ครับ
พอปรุงเองเนี่ย อาหารกินเหลืออยู่ในหม้อถามว่ามันเสียหายไหมเข้าตู้เย็น
อ่า
มื้อต่อไปกินได้ไหมกินได้
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้ถุงหนึ่ง40-50 บาทแกงถุงแล้วใส่ผงชูรสใส่ยาอะไรเพื่อรักษาให้นานๆเว้ยโอ้โหมันอันตรายต่อร่างกายจริง
ก็ พอลูกกินอ่ะลูกมันจะรู้เอ้ยพ่อใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดใส่หอมใส่กระชายใส่นู่นใส่นี่ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นบทเรียนชีวิตหนึ่ง
ๆอื มอืม ครับ อืม
ของขั้นตอนของวิถีการเกษตรหรือ เอาผมพูดบ่อยครัวไทยครัวโลก
เออจริงจริงจริงเพราะว่าต่อไปโลกต้องการพวกการเกษตรแล้วถ้าเราทำส่งโลกเราก็จะเป็นครัวของโลกได้เนาะ
<laughs> พูดบ่อยมาก ผมไม่รู้ว่าการเมืองไทยตอนนี้เอาแวะอีกแล้ว
แวะใช่ไม่เป็นไรแวะได้เราไม่ได้ว่าใคร
<laughs> แวะอีกแล้ว การเมือง ตอนนี้รอบบ้านเราอ่ะเขาทะเลาะวิวาทกัน
ครับ
เหมือนเราเจอปัญหาเรื่องโควิด
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งนะโควิดอ่ะอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
นะฮะ ครับ
เตรียมไข่กันไว้ไข่จากแผงละ100เป็น140 150 น้ำมันเอ่ยน้ำตาลอะไรขึ้นหมดพอขึ้นแล้วก็ไม่ลดลง
นั่นน่ะสิใช่ ใช่ ใช่ ไม่ลด
นั่นคือการเตรียมพร้อม นะ
อืม
แล้วถามว่าต่างประเทศเขาลบกันเนี่ยเขาต้องการ
ครับ
หลบร้อนมาพึ่งเย็น
ใช่
พอหลบร้อนมาพึ่งเย็นเราอะ รับเขาได้ไหมอะไรรับ
เออ เออ
ในเมื่อรับเขาแล้วอาหารการกินก็คุณก็ต้องซื้อบ้างอะไรบ้าง
ใช่ใช่แน่นอนครับ
แล้วตอนนี้พืชพันธุ์ธัญญาหารมาจากต่างประเทศทั้งหมด
ใช่
เอาลุงตุลไม่ใช่กระแนะกระแหนตอนนี้หมูเรื่องหมูกี่ตู้คอนเทนเนอร์ไปไหน ไก่
เออ
กี่ตู้คอนเทนเนอร์ไปไหน
เออไปไหน
หอมกระเทียมไปไหน
เออไปไหน
อะ
เออ
แล้วคนไทยทำอะไรอ่ะ
งงง เออจริงจริง
ในเมื่อคุณนำเข้าแต่ของที่จะเขาเรียกเกื้อหนุนจุนเจือกันของในประเทศไทยอ่ะ
อืม ครับ
จะทำยังไงกัน
ก็ภาวนาว่าอย่าให้สั่งของจากข้างนอกมาแล้วทำให้เกษตรกรไทยเดือดร้อนเลยเพราะผลประโยชน์ของคุณมีคุณอาจจะทำได้แต่บาปกรรมนะเกษตรกรไทยก็ลำบากข้าวของต่างๆที่ทำมาบางทีขายไม่ได้บางทีราคาตกเมื่อกี้อาจารย์ได้เล่าหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องครัวไทยที่เป็นครัวโลกเราทำพื้นที่ของเราให้เป็นครัวไทยและพร้อมที่จะสนับสนุนให้กลายเป็นครัวของโลกได้แต่ตอนนี้อาจารย์กำลังพูดถึงเพื่อนๆ
นะ
ในตอนนี้นะ
ครับ
ว่าที่กลับมาแล้วมาปรึกษาว่าจะทำอะไรดี
ฮะ
ผมก็มีพื้นที่อยู่นิดหน่อยกี่งานนะบ้านอาจารย์ เมื่อกี้นี่อาจารย์ว่า 5 ไร่ 5
5 ไร่5 ไร่ 5 ไร่2งาน
มันจะเยอะไปเอาแค่ต่ำๆหน่อย
แต
2 งานไหวไหม2 งานถ้าผมมีแค่นั้น
่ ผมทำให้2งานแต่2งานเนี่ย ไอภาษาบ้านๆผมจะบ่องเป็นล็อกล็อก
นั่น
ทำ3แปลงแปลง
อะ
A
โอ้โห
แปลง B แปลง C สลับฟันปลา
เรื่องอย่างนี้มันเป็นรายละเอียดเดี๋ยวเราคุยกันในตอนต่อไปครับท่านผู้ชมครับติดตามชม จอมปราชญ์จอมโปรเจกต์โดยวโรชาจันทโชติเกษตรกรที่เป็นปราชญ์ของอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองในตอนต่อไปนะครับห้ามพลาดครับอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าพื้นที่ที่ท่านมีโล่งๆเนี่ยเราจะเริ่มต้นยังไงกันดีเพื่อเตรียมอนาคตของเราขอบคุณนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม